40 บวก ถ้าคิดว่าตัวเองดูหน้ามีอายุ เธอลองตัดผมดูก่อน ช่วยได้จริงค่ะ เพื่อนๆจ้าครูหมิงมาแล้วจ้า วันนี้ไม่ได้เกล้าผมให้ดูนะ แต่วันนี้ฉันตัดสินใจอีกครั้งที่จะตัดผมปกติมันค่อยๆ ตัดขึ้นมาเพราะไม่กล้า ฉันคิดมาเสมอว่าฉันเป็นคนไว้ผมยาวแล้วสวย เคยดูหมอดูเขาบอกว่าดวงเอ็งเนี่ยตัดผมสั้นแล้วเอ็งจะไม่รวยนะ เออเอ็งตัดผมสั้นเอ็งจะไม่สบายนะ เออเมื่อก่อนเนี่ยแม่ฉันก็บอกอย่าตัดนะดวงเอ็งมันต้องผมยาวเอ็งถึงจะเฮงไอตอนเราสาวๆเนี่ยมันไว้ทรงอะไรมันก็น่ารักดูดีไปหมดพอนี่ปีนี้นี่แย่เลยนะ ปีนี้ตั้งแต่เข้า 47 เนี่ยไปไกลเลยนะเอาหัวงอกมั่งอะไรมั่งฉันเลยแบบเอาละเว้ยตัดสินใจตัดอีก ตอนแรกก็ไม่กล้าตัดสั้นมาตอนนี้ผมฉันยาวเร็วไงถ้าใครจำได้2 เดือนที่แล้วฉันตัดฉันใช้พวกน้ำมันบำรุงผมน้ำมันบำรุงผมมันจะผมยาวเร็วเออวิตามินอีมันเข้มข้นฉันบำรุงช่ำมันเช้าเย็นแล้วผมขึ้นไม่อุ๊ยเต็มหัวเลยอะมาถึงเรื่องตัดผมกันต่อฉันก็บอกลูกสะใภ้ให้ลูกสะใภ้นี่แบมบูลูกสะใภ้ฉันเป็นช่างทำผมไงฉันบอกแบมอันนี้40 องศานี่15 องศา90 องศาก็สอนลูกสะใภ้เออว่ะตัดผมมันก็เข้าท่าเข้าทางเด้อ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยจำได้ไหมรุ่นฉันนะเมื่อก่อนนิโคตอนสาวๆฉันชื่อบุษบา นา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 โอ้โหเมื่อก่อนนี้ฉันสาวๆนะฉันอยากตัดผมทรงนั้นมากแต่คนบอกฉันว่าถ้าฉันตัดผมสั้นฉันจะไม่สบายฉันเลยไม่กล้าเลยอ้าวมาตัดเอาอีตอนแก่นะเฮ้ย ใช้ได้อยู่นะมันจะดูสะอาดสะอ้านมันดูเซ็ตง่ายสบายผ่านไหมเพื่อนใครไว้ผมสั้นส่งรูปมาที่คอมเมนต์ให้ฉันดูหน่อยสิเพื่อนๆจ๋า
ไหน